ร่วมมือขับเคลื่อนให้เกิดโรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ขอเรียนเชิญดร.ชาริ
ท่าน ผมดร.ชาริฟ สือนิ ศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส ซึ่งวันนักพัฒนาครูและสถานศึกษาอีกครั้งที่ได้ให้โอกาสจังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่และระดับโรงเรียนไมโคร ซึ่งผลจากการจัดการศึกษาที่ผ่านมาของจังหวัดนราธิวาสทุกท่านศึกษา เราอย่าลืมว่าเด็กในจังหวัดนราธิวาสใช้ภาษายาวีในการติดต่อสื่อสารนะครับ และ การใช้โอกาสต้นทุนและจุดแข็งของจังหวัดนราธิวาสในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาของนราธิวาส ซึ่งคิดว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องร่วมกันออกแบบ
เปิดงานกสศรวมพลังพื้นที่ขับเคลื่อนโรงเรียนพัฒนาตนเองเชิงพื้นที่จังหวัดให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เป็นหน่วยงานรับทุนสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
มหาวิทยาลัย เครือข่ายภาคีเข้มแข็งของกสศ ผู้อำนวย
นะคะและแน่นอนนะคะภาพนี้เราจะมีท่านเป็นกำลังใจอยู่ตลอดไปด้วยนะคะขอบพระคุณอย่าง
จังหวัดนราธิวาส 5. เราจะร่วมกันคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมเรียนกลุ่มเป้าหมาย 7. เราจะร่วมส่งเสริมให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
และบันทึกภาพร่วมกันค่ะภาพที่ปรากฏตอนนี้นะคะบันทึกข้อตกลงนะคะ
แล้วก็เราเห็นภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนในโครงการนี้ทางกสศก็เลยให้งบประมาณสนับสนุนในการขยายผลต่อสำหรับนราธิวาสเป็นหนึ่งใน10จังหวัดของประเทศที่ได้รับงบสนับสนุนรอบนี้ค่ะซึ่งเป้าหมายก็คืออยากจะขยายเครือข่ายจากความสำเร็จที่เราทำในพื้นที่นะคะแล้วก็ขยายไปยังโรงเรียนอื่นในสังกัดซึ่งรอบนี้มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ